ค่ะพี่เพ็ญทักทายช่วงเย็นๆนะคะ หลังจากที่มาจากตลาดแล้วก็เดินมาเจอปลาขึ้นค่ะ พี่เพ็ญก็เลย ซื้อลอบมาอันหนึ่งแล้วก็เลยยังไม่ได้ใส่วันนี้จะลองใส่ลอบดูนะคะ เมื่อกี้เดินมาเจอปลาหมอขึ้นค่ะ ก็จะเป็นการใส่ลอบครั้งแรกในชีวิตของพี่เพ็ญนะคะ เขาเรียกลอบ เดี๋ยวไปวางกัน วางให้ปลาเข้าอ่ะนะคะ ก็ ไม่น่าจะยากอะค่ะ มันมีรูของมันให้ปลาเข้าอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะยาก มาลองดูกัน เมื่อกี้เจอปลาหมอค่ะ ก็เลยแบบเอ้ย ไม่ได้แล้วอย่างนี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว นี่เลยค่ะ นี่แหละค่ะ น่าจะโอเค เป็นการวางลอบครั้งแรกในชีวิตของพี่เพ็ญนะ ตรงนี้ก็ปิดไว้ค่ะ ให้น้ำมันไปทางนู้นเยอะกว่า นะคะลองดูลองดู แล้วก็จะดึงพวกใบตองอะไรมาปิดไว้หน่อยเนาะ นะคะ ใส่ไว้ก่อน นี่เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้จะไปเอาผ้าแยงไปอุด เมื่อกี้พี่เพ็ญเจอ ปลาช่อน เนี่ย มันวิ่งอยู่แถวนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะไม่ได้เอาไอ้นั่นมาพี่เพ็ญอะ ไม่ได้เอา ขาตั้งกล้องมาตลอดเลย พอดีมาทำงานนะคะเนี่ยค่ะ ผ้าแยงที่พี่เพ็ญได้ดักไว้เนาะ นี่เลย เดี๋ยวพี่เพ็ญจะมาปิด เอาผ้าแยงมาปิด อันนี้ก็เป็นผ้าแยงที่เป็นปิดไว้ก็ ติดปลาอยู่เหมือนกันครับ มองเห็นแล้วแวบๆตะกี้ก็เลยวิ่งไปเอา ผ้าแยงมานะคะ มาปิดรูเขาไว้ ตรงนี้จะมีรูท่อที่เพ็ญได้ใส่ไว้ ปิดรูเขาไว้ เดี๋ยวมาดูผ้าแยงที่พี่เพ็ญได้ดักไปก่อนหน้านี้นะคะ โอ้ย เมื่อกี้ฝนน่าจะแรงอะตอนที่เพ็ญมาจากเมืองนะคะ ฝนน่าจะแรง โอ้นี่ไงลูกปลาหมอก็ติดนะคะนี่ มีลูกปลาหมอด้วย มีหอยด้วย เออเว้ย โอ้ตายตายตาย โอ้ตาย ได้เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ปลาช่อนปลาขอโอ้โห เนี่ยค่ะดู ตายแล้วนี่ เสียดายดูปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห เสียดาย แต่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง ตายตายตายปลาช่อนตายเนี่ยค่ะ นี่ นี่ไง นี่ไง กี่ตัวนี่ โอ้โห เก่งจังเลย ครั้งแรกในชีวิตกับการดักพะแยงนะคะ พี่เพ็ญเนี่ย แน่นอนมากเลย เดี๋ยวพี่เพ็ญไปเอาตะข่ายมาใส่ก่อนนะคะ เจ้ยไปเลย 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 นี่แหละค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ได้ปลาละ ได้ปลาละ นึกว่าจะไม่ได้ปลา เดี๋ยวไปเอาผ้าแยงมาก่อนค่ะ เดี๋ยวจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ